วันนี้เอวาและพี่เนทอยู่บนเตียงอันตรายค่ะทุกคนสูง 10 เมตรเลย บอกเลยว่าสูงมาก
อุ้ย และวันนี้เราจะต้องทำภารกิจถ้าเราผ่านเรารอด ถ้าไม่สำเร็จเราต้องนอนบนเตียงนี้ข้ามคืนนะครับ
เอวากลัวความสูงมาก แต่ทุ่มเทมากเพื่อความสุขของทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะคะ นี่นะคะก็คือเตียงอันตรายของเราในวันนี้ค่ะ ทุกคนเราไปสูงถึง 10 เมตรเลยนะคะ เราก็ภาวนาว่าขอให้ไม่ได้นอน
เราจะทำภารกิจสำเร็จอยู่แล้ว
หนูว่าง่ายทีมงานคิดภารกิจง่ายเพราะว่าช่องเอวาสามารถจะคิดง่ายอยู่แล้วยังไงก็ผ่าน
เออ พี่ว่าพี่หลับตาก็ผ่านอยู่แล้ว
โอ้โหว่าหันหลังก็ผ่านนะหันหลังไม่ต้อง
เอ อบอกเลยนะ อันนี้คือหนักสองตัน
โอ้ยหนูกลัวมากอะฮะจริงเหรอ
ใช่
บนสองพันกิโล
ใช่ เห็นไหมเราต้องเอามาป้องกันสนามหญ้า
ไม่ขอทำแป๊บนึงมันมันปลอดภัยกลัว
ปลอดภัยแน่นอน เพราะนี่คือจากบริษัทก่อสร้างเลยพร้อมแล้วไม่ต้องพูดมาก
โอเค
เราขึ้น
โอเคพร้อม
เฮ้
Oh my god no no no
ย เออ
ไม่แป๊บนึง
อะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงมันไม่ปลอดภัยหนูวันนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
มันปลอดภัย
มาอยู่ดูมันสั่นแบบนี้เอามันสั่นแบบนี้เหรอ
เออ
ดูแขนก็เพิ่งเอ็นฉีกมานะคะทุกคน
ไปแล้
อ้ายยังเราเราเราต้องเราต้องทำภารกิจก่อนลงก่อน
ว ไม่เราต้องขึ้น เราต้องคืนไอ้ต้องคืนสิบเมตร แล้วก็เราค่อยทำภารก
จริงเหรออย่าอิย่าแบบนี้
จ
please
นี่ลงก่อนลงก่อน
นะ
อะไรกันเลยขึ้น
เหล็กมันออกมาตั้งบนพื้นให้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่มั่นคงมันไม่มั่นคง
เดี๋ยวเราเปิดผ้าม่านแล้วเราไปจอดฝั่งนู้นมันจอดได้เพราะมันคือปูน
เร็วมากเหมือนอยู่ในสวนสนุก
ถ้างั้นเราลองขึ้นแล้วดูว่ามันจะร้อง
โอเคค่ะ ลองดู อย่าลองนะ please
เฮ้ย โอ้โอ้
น้อยไม่ไม่ชอบลิปต่อ
โอเค โอเค เราถึงแล้ว เราถึงแล้ว
พอแล้ว
โอเค
โอ้ my god แล้วผิด mission คือถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันโยกเยกไปมาแล้วถ้ามันตกแบบปุ๊บอย่างเงี้ย
มันจะไม่ได้เป็น
รู้ได้ไงขอคำตอบ
เพราะว่ามันมีขาข้างล่างที่แขวนออกไปแล้วใช่
จริงนะ ทุกคนคะนี่คือมุมมองจากข้างบนดูนะ โอ้ my god โอ้ยโอ้ยมือสั่นเลยอะ
ก่อนภารกิจแรกที่เรามาดูดูดูมันมีหมอนนะกี้นี่ค่ะ
ไม่มีตุ๊กตาไม่มีขนมอะ
มีฟูกนอน
มีฟูกนอน
เฮ้ย ภารกิจแรกมาแล้ว
ภารกิจแรกพี่
หนูรับเลย อ่า
โอ้โหอยากไปอยู่ของแต่แทนบอลได้ไหมอะอันนี้เรียกว่าลูกดอกนะคะ
มันไหม มันครบไหม
เอวากลัวไหม
กลัวมาก
โอเค ภารกิจแรกครับผมปาลูกดอกให้เข้าเป้าทั้งหมด 3 ดอก คุณจะผ่าน mission
ง่ายเหรอ
ง่ายมาก
โอ้ยนั่งไก่นะ
โอ้โห
ไกลมาก
ขอทั้งแท่งสีขาวเลยได้ไหมไม่ใช่แค่ตรงสี่เหลี่ยม
ไม่ได้ แค่สี่เหลี่ยมสีแดง
แล้วกี่ภารกิจถึงจะชนะวันนี้
ห้าภารกิจ พี่ผ่านห้าพี่รอด
หนูบาคนแรกเลย
โอเค
หนูบาสีแดงพี่บาสีดำ
โอเค
เอาเลยหนู
แขนก็ แขนก็เหมือนคนพิการ
อ่า
แรงก็ไม่มี ขอให้บุญที่ลูกทำให้ลูกดอกนี้ไปถึงเป้าอย่างที่ลูกหวังไว้ด้วยเธอซะ
เราต้องการกี่อันของหกดอก
แป๊บนึงจะเป็นลม
สามพร้อม อุ้ย
โอ้เมื่อกี้มันมีไฟขึ้นมาเลยอะ
มีปะมันนึกอะไรประกายใช่ไหม
อุ้ย
หนึ่งสอง
แต่ดีทำได้แต่ดีทำได้แต่ดีเก่ง
โอ้โหย
อุ้ยเกือบเกินไหม
มันยากกว่าที่คิดนะ
Come on
Come on come on turn the radio on หนึ่งสอง
Turn the radio on Yes
เอ้ยเอ้ยได้หนึ่งนะเว้ยอันนี้ยาก อันนี้ยากจริงๆ
ยากแต่พี่เนททำได้คิดดูว่าเขาเก่งแค่ไหนอะต้องอวยนิดนึงแล้วแหละ
ไอ้ยะ
โอ้ ยไม่น่าชมเลยไม่เก่งเลยเนี่ย
มาหนึ่งสองโอ้ย
โอ้
เฮ้ย อันนั้นโดนเส้นแดง อันนั้นนับ
เอ๊ะ
เอาเลยครับนูนดอกสุดท้าย
โอเคสู้ๆเพื่อชัยชนะ เพื่อเราจะได้ลงไปข้างล่าง ต้องไปทางไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำได้หนูทำได
หนูทำไม่ใช่
้
stand-in ไม่ใช่ Photoshop
เอ้ ยนับนะ
คลิปนี้คลิปนี้ใครดูนะคะแฟนคลับแต่ลง TikTok ด้วยตัวตึงนะคะ ตัวตึง
เออ
ภารกิจที่ 2 ครับ โยนลูกบาสให้เข้าห่วงแค่ลูกเดียวครับผมมีโอกาสทั้งหมด 3 ลูกเท่านั้น
อันนี้ไม่ต้องพึ่งพี่แนนหนูอันนี้หนูทำได้
พร้อม
สาธุ
โอ้ย ไม่เข้า ต้องแรงกว่านี้
Come on ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจะไม่ต้องนอน
เหลืออีกสองลูกต้องแรงกว่านี้อุ้ยอุ้ย
ไอ้จีไอ้วาทำได้
ภารกิจที่ 3 ครับ ผัดกันตะโกนบอกรัก ให้เกิน 100 เดซิเบล
เฮ้ย ก็แปลว่าเรามีโอกาสนะหนูเสียง 18 หลอดอยู่แล้ว
ไม่มีทาง
หนูเสียงแบบแก้วแตกได้หนูว่า
ให้ให้พี่ลองก่อนนะ
โอเค daddy ลองก่อน
พร้อมไหม
โอเค
เอาแค่นี้ก่อน
เก้าสิบ
อุ้ยใกล้มากหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
แปดสิบเจ็ด
เฮ้
หนูได้มากกว่าอยู่ได้ไง
ย น้อยกว่าพี่
แต่ที่ทำได้ บอกรักให้ทุกคนรู้ ให้ประเทศอเมริการู้ให้พ่อแม่ได้ยิน
โอเค
เก้าสิบห้า
ว้าวอย่าอย่าอย่ายุ่งดิไหมหรือ
เอวาอีกรอบนึง โอ้ย โอ้ยเก้าสิบห้าเต็มที่นะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
แป๊บนึงมันหัว
ผมเป็นลมเลย เฮ้ย นี่คือภารกิจแรกที่เราไม่ผ่าน
มันหัวเลยนะแต่นี้ทำได้อีกรอบนึงแล้ว95
ไม่
อีกแค่ห้า
ไม่มี
อีกแค่ห้า
พี่ไม่มี
เราจะได้ลงแล้วแต่ดี you can do it
ไม่มีเสียงเหลือครับ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พี่ไม่มีเสียงจริงๆ
ไม่ไหวใช่ไหมโอเค
ไม่ไหวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นยังไงข้างบนรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยขณะที่
รีวิวตอนนี้นะคะ
ขณะที่รอภารกิจต่อไป
คือมีคนบอกว่าเวลาที่คุณสูงคนจะชอบถามว่าอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้คือหายใจไม่ทั่วท้องเพราะว่าทุกคนมันน่ากลัวแล้วก็แบบสักพักหนึ่งเล่นเกมก็อินกับเกมใช่ปะแต่สักพักหนึ่งก็ติดหลุดไปแบบเฮ้ยกลัวมือสั่นแล้วแบบเออมันมันไม่ไหวแล้วแบบอารมณ์เปลี่ยนแบบเหมือนสวิงเลยนะคะ
เออ อ่าขยับ ใช่ มันร้อนด้วยครับทุกคน และอย่าลืมนะ 20 มกราไอโดลีกมาเชียร์
วู้ฮู
มาเชียร์เต็มส้นามเลยนะ เดี๋ยวเน็ตจะไปจะไปชนะทีมอื่นเลยครับ
ใช่แล้วเอวาจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ มาเจอกันเดี๋ยวจะมีแจกของคนด้วยเดี๋ยวจะถ่ายคลิป
เฮ้ย
ภารกิจนี้ครับ พี่ต้องโยนห่วงให้เข้ากลวย ทั้งหมด 3 ห่วง
ไม่มีเพิ่มมีแค่นี้
มีแค่นี้อะ
โอ้ยบอลใจร้ายอ่ะ
พี่เริ่มก่อนก็ได้
อา gentleman first บ้างหนูเชื่อใน
โหยอันนี้น่าจะยากนะ
daddy daddy ทำได้ daddy ทำได้
โหมันน่าจะยาก
MyMateNate
อุ้ย
MyMate อุ้ยใกล้เคียงกับต้องแรงกว่านั้น
เกือบนะ เฮ้ยงั้นออกอีกนิดนึงเฮ้บโอ้ย
ผ่านไปได้แล้วนะ เหลือสามห่วงสุดท้ายแล้วนะ
เอาให้สุด เอาให้สุด
โอเค
โอ้ยอะ
ไม่น่าพูดเอาให้สุดเลยไปไกลเลยอ่ะ
<laughs> มาขออย่างน้อยอันหนึ่งถึงแม้ว่าเราเราไม่ผ่านแต่อยากอยากได้
โอเค
โอ้ย
โอ้ย
มันเกือบ
อย่ากระแทกแรง
ได
เพราะว่าเดี๋ยวมันสั่น
้อะ
หลังจากเกมนี้ครับผม ถ้าพี่สามารถผ่านภารกิจผมไม่ได้ ผมให้พี่ลงได้หนึ่งระดับ
แล้วถ้าแพ้
ถ้าแพ้ขึ้นระดับหนึ่ง
โอ้
โอ้ยต้องขึ้นนี่เหรอมันทะลุไม่ได้เลยนะ
ย
มันจะทะลุเพดานแล้วอะ
มามา ไม่เป็นไรเราทำได้
แต่ก่อนที่จะไปทำ mission กันต่อ เอวามีอะไรสนุกๆ ที่เพื่อนๆ สามารถรับเงินได้มากถึง 2,000 บาทมาให้ทุกคนเล่นค่ะ ถ้าคุณอายุ 18 ปีขึ้นไป ก็สามารถชวนเพื่อนให้ดาวน์โหลด application TikTok สร้างบัญชีและทำภารกิจง่ายๆ ในไม่กี่ขั้นตอนให้สำเร็จ ก็จะได้รับรางวัลไปเลย ถึงแม้จะอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยและสนุกอีกด้วย เพราะตอนนี้ TikTok เขามีแคมเปญ TikTok Bonus ที่ให้ทุกคนสามารถแนะนำเพื่อนและรับรางวัลง่าย ๆ ด้วยกัน เข้าหน้าโปรไฟล์ กดที่ตัวเหรียญ TikTok ด้านบนซ้ายมือ แล้วจะเจอกับหน้ากิจกรรม เลื่อนลงมากดที่คำว่าเชิญและคัดลอกลิงก์และส่งให้กับเพื่อนๆได้เลย ขั้นตอนง่ายๆ ก็เชิญเพื่อนได้แล้ว สามารถดูข้อมูลและมูลค่ากิจกรรมได้ที่หน้ากิจกรรมนี้เลยนะ และสำหรับคนที่เคยดาวน์โหลด TikTok ไปแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะสามารถดูวิดีโอและรับรางวัลจากการดูวิดีโอได้อีกด้วย คะแนนนี้สามารถใช้ถอนเป็นเงินสดได้ด้วยนะทุกคน สามารถใช้โค้ดของเอวาจะขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผู้ใช้งานใหม่สามารถรับทันที 20 บาท หลังจากดาวน์โหลดผ่านรหัสเชิญนะ มาร่วมกิจกรรมกับเอวากันเยอะนะคะทุกคนมันง่ายมากเลย
กิจต่อไปครับ ดึงกระดาษเช็ดชู่ขึ้นไปด้านบนให้หมดม้วนโดยที่ห้ามขาดจับเวลา 2 นาที
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีเวลาด้วย
หมายถึงว่าเราต้องปล่อยลงใช่
ใช่ครับ พี่ต้องปล่อยลงมาก่อน
แล้วถ้าปล่อยลงแล้วมันขาด
อ้าว พี่ก็จบเลย
ไม่ยังยังยังเดี๋ยวในถามเพราะเอวาเอ็นฉีกเหมือนเขาก็ขยับข้อมือไม่ได้
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวหนูช่วย
เริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยมันเกือบขาดไปแล้ว
ใจเย็นๆดิสเคหายใจเข้า ลมหายใจเข้า
โอ้
ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น
เออ
เร็วๆดิเร็วๆเร็วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะหมดแล้ว
ยัง บอลมันต้องดึงขึ้นหมดใช่ไหม
ได้ครับ
คือขึ้นหมดเลย
เอาขึ้นหมดเลย
อ่าโอเค โอเค ได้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 
ได้เลย ไปหมดสิ
อ่าคุณบอกว่าดึงขึ้นอย่างเดียวเมื่อกี้อะ
เอาใช่กติกาไม่เคลียร์
ดู
เอออันนี้อันนี้เห็นด้วยกติกาไม่เคลียร์สำหรับหนูเหมือนกันอย่างเงี้ยเอ้ยฉลาดจริง
เออ
ๆ เลยฉลาดเกมโกงเก่งที่สุด
เออ
มันเรียกว่าเราไม่ได้โกงมันเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยม
ผ่าน เออ
เราคิดเหนือที่กรรมการคิดใช
มันเรียกว่าฉลาดเอ่ อ
เกมต่อไปพี่โดนแน่
เอ
เออหนูเราชนะทิชชู่แล้ว เราสามารถลงระดับหนึ่งพร้อม
เย้
จับนะ
มันลงเร็วมากทุกคน กลัว
เออเออได้แล้วหนู ตอนนี้เราชนะสามถ้าเราได้อีกอีกสองระดับเราจะถึงพื้นแล้ว
โอเค โอ้ย
พี่จะต้องโยนลูกปิงปองใส่แก้วครับ ทั้งหมด 5 ลูก มีให้จำนวนจำกัดนะ ลูกปิงปองอะหมดแล้วหมดเลย
ได้
ลองไหมดูดูดู
โอเค เดี๋ยวดีลอง
ไม่ต้องมองเลย โอ้
โอ้
ย
ย ไม่น่าพูดเลยว่าไม่ต้องมอง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแก้วมันตกด้วยนะ
ถ้านั้นนับไหมอย่างนั้นกรรมการคะ
อันนั้นไม่นับมันต้องเข้า โยนไปเรื่อยๆ
เอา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 
เออ
พยายามให้มันเด้งให้มันเข้าเองอะ
เฮ้ย
เองอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้หนึ่ง
Come on come on come on come on no มันต้องมีวันนี้ต้องเป็นของเรา
เราได้หนึ่งไปแล้วหนูโอ้ยแก้วมันตกโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไปอยู่สองรอบแล้วอะ
มันแดงเข้าแล้วออก เราเทให้หมดที่เหลือไหม
เออ แล้ววัดดวงเลยเผื่อโชคจะเข้าข้างเราวันนี้
พร้อมไหม
เหมือนให้อาหารปลามากเลย
อะไรหนึ่ง
โอเค
สองสามไม่
Daddy Daddy ไปค่ะ
เฮ้ย
เตรียมรับชะตากรรมจ้ะ
เราได้แค่หนึ่งในห้า
พี่ได้หนึ่งลูก ไม่ผ่านภารกิจ
ขึ้นอุ้ย อุ้ย
พอแล้วเกินระดับแล้ว
โว้ย
แล้วนี่มันสามระดับแล้วเนี่ยที่ขึ้นไปอ่ะ
สิบเมตรนะครับสิบเมตร
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ย
ขาขาสั่นเลยเออเฮ้ย ขาซ้ายสั่น เฮ้ย ขาขวาสั่นเออ
ภารกิจต่อไปครับ พี่ต้องทำยังไงก็ได้ฮะ ให้รองเท้าที่พี่ถืออยู่ มาอยู่ในกรอบนี้ให้ได้ครับ
หมายถึงสองอันนี้ใช่ไหม
ได้แต่ให้คนละข้างนะ
โอ้ยมันหลุด
อ้าว อ้าวจบ
ไม่ไม่ไม่คุณยังไม่ได้อธิบายกติกา
โอเค โอเคหยอดให้หยอดให้
เมื่อกี้พี่พี่พี่แอบดูว่ามันจะเด้งยังไง
อ๋อ โอเค โอเค
มันไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่
โอ้ยฉลาดมากแต่ดี
เมื่อกี้มันหลุดมือ
เหลี่ยมนะนาธานเหลี่ยมแล้วนะ แต่ของพี่เนทอ่ะ ผมขอเป็นเตะได้ไหม
เมื่อกี้มันหลุด
เอ้
เมื่อกี้ผมหลุดมือแล้วมันยังไม่ใกล้อะจะให้เตะด้วยเหรอ
ย ใช้เท้าเตะอีก
หนึ่ง สอง
แต่ดีทำได้นี่รองเท้าแบบดีใช่ป่ะโอเค
โอ้ ใช่ หอมไหมหอมไหมดมก่อนดมก่อน อืมอาโบริโอโอ้โอ้
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยมันกระเด้งออกอ่ะ
ย มันโดนเป้าไม่เข้า
มันโดนสีแดงเลยแต่มันไม่อยู
โว้ย
่
ไม่ผ่านขึ้นระดับหนึ่ง
พอแล้ว
โอเคโอ้ยสูงเลย
โอ้ยสูงอีกแล้ว
สูงอีกแล้ว สูงขึ้นไปเรื่อย
น้ำมือ
ภารกิจต่อไปครับผม โยนลูกบอลลงถังครับ เอ้ย โยนลงถัง
ๆ ได้ยินว่าโยนลูกบอล
โยนลงถังทั้งหมดสองลูก ผมให้ผ่านเลย
อ่าฮะ
มันยากนะ มา
อ่า
อุ้ย อุ้ย
โอ้
เอ้ย เฮ้ย
อันนี้จับเอวให้หน่อยได้ป่ะเพื่อที่จะได้รู้สึกว่าไม่ตกลงไป
อ่าไม่ตกครับลุงทำได้ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เราเหลือห้าลูกเหลือห้าลูกเราต้องได้สอง มา อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งฮะโอ้ยมันเกือบได้
ยัง
โอ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยอ้าโอ้ยมันเด้งออก มันเด้งออกอ่าอ่าลูกสุดท้ายหนูเมื่อกี้มันจะเข้าหนูทำได้หนูทำได้
เพื่อความมั่น
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำได้เฮ้ยเฮ้ย
ภารกิจนี้ครับ ภารกิจโบลิ่งลูกบาสโยนทั้งหมด 3 รอบครับผมต้องทำให้ขวดล้มทั้งหมด ถึงจะผ่าน
แค่สามรอบไม่มีลูกเพิ่มเหรอคะ
ยากนะ
แค่ 3 รอบแค่ 3 ลูกครับผม
อ่า
สู้ๆ
เออ
เฮ้ย โอ้ โอ้ยากนะ พร้อม
ดีทำได้เชื่อมั่นในตัวเอง
หนึ่งสอง โอ้
โอ้
นึกว่ามันจะเด้งไปโดนอีกอันหนึ่งอะไม่มีตังค์แล้วเอ้ยอะอ่า
ย นี่
โอ้ย
ไม่ผ่าน
อันเมื่อกี้เผลอหลุดมือขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มันแบบเอ้ย
อะได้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 ผมให้ผมให้
มันแบบเอ้ย
อยากจะให้มันโดนฝั่งซ้ายเพื่อว่ามันจะเด้งไปทางขวาโดนสองอันนั้น แล้วลูกบาสเกตบอลมันจะเด้งไปฝั่งซ้ายแล้วโดนอันข้างหลังสุดเลย ดู
มั่นใจ
จำเอาไว้
เชื่อมั่น
เอาไปใช้
โอเค
โอเคพร้อม
แต่ดีทำได้สู้ๆเชื่อมั่นในตัวเอง
หนึ่ง สองโอ้มันเกือบ
ไม่ผ่าน
เราได้สอง
ขึ้นระดับเลยพี่
ขึ้นระดับ
ภารกิจต่อไปครับ โยนไข่ลงมายังไงก็ได้ไม่ให้ไข่แตกครับผม
โอ้โห เราให้แค่นี้
แป๊บแป๊บโยนไข่ยังไงไม่ให้ไข่แตก
ดูใครนี่แหละ
แค่โยนตรงนี้ก็แตกแล้ว
แค่นั้นเลยผมมีกระดาษจะช่วยให้แล้ว ยังไงก็ต้องห่อไข่ไม่ให้ไข่แตก
เอานี้เอาทิชชู่ออกหมุนหมุนหมุนแล้วค่อยยัดเข้าไป
หรอ
เออ ดูแบบนี้หมุนรอบลงรอบ
โอเค
เออ ดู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 
เอาให้มันหนาๆเลยดิให้มันหนาๆ
ใช่
อันนี้ถ้าไข่แตกคือคืนนี้นอนข้างบนแล้วนะครับ
ปล่อยมันไป
อย่างที่เป็น
เออ
หนึ่งสองสามไม่แตกอู้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมันไม่แตก
เฮ้ย แกะเลย แกะเลย
ไม่แตกว่าไม่แตกแน่ๆไม่แตกแน่ๆ
อะไรอะไร
โอ้โห เรียบร้อยแตก
อ้า
ไม่หนูมั่นใจเลยนะว่าเสียงมันคือไข่ตกไม่ใช่เสียงไข่แตกอะ
หนูเราเฟล เฮ้ย
เพราะฉะนั้นคืนนี้ต้องนอนข้างบนนั้นแล้วขึ้นไปหนึ่งระดับ
โอ้อีกหนึ่งระดับด้วยหนู โอเคทายงาน รอนอนตรงนี้แหละ
ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ ป้องกันเขาลงครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่อง ไม่ให้เครื่องสามารถทำงานในการลงได้ครับผม
ฮะพูดจริงปะเนี่ย
ปิดด้วยปิดด้วยโคตรโหดเลย
เจอกันพรุ่งนี้ครับพี่ดึงปลั๊กเลยนะ
โอเค ตอนนี้เกือบทุกคนกลับบ้านไปแล้วเห็นไหมไฟห้องตัดต่อปิดแล้ว เขาเปิดไฟฝั่งนู้น หนูเขาเปิดไฟฝั่งนู้นเพื่อ
คือตอนเนี้ยโอ้โหกล้องมืดมากไม่เห็นเลย
เห็นนิดนึง
คือต้องเป็นการนอนแบบมีสติตลอดเวลาคือคุณจะไม่สามารถพลิกไปฝั่งนี้หรือข้างหลังหรือดูข้างหลังได้
เออ อืมเออใช่
คือต้องมีสติจริงๆ
อะ เอาเล่าเรื่องผีไหมหนูดูสยองสยองแบบนี้
ไม่เอา
เฮ้
ในโกดัง
เฮ้
ก็มีทีมงานบอกอยู่ว่าโกดังพี่เนทมีผีด้วย
ย เออ ดูเลยกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กใจชื่อเนท
พ่อชื่อเท็ด
อาจจะเราพอแล้วเฮ้ย แล้วเขาเดินเข้าไปในบ้าน
เฮ้ยกลัว
และเขาเจอศพและไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไง เขากลัว แล้วศพนั้นคืออะไรรู้ไหมครับหนู
คืออะไรคะ
มันคือศพมด เฮ้ตัวเล็กๆแค่นั้นแหละเอ้ยไม่เอาดี เอ
ศพมดอะไร
อ โอเคพอละ
อ่ะ งั้นหนูขอนอนจับขา daddy ได้ไหม
ได้ได้หนูนอนก่อนหนูนอนก่อน เออ เอาหัวลงระวังหัวชน
ถ้ารู้ แต่พอนอนนะคะทุกคนเอาจริง ๆ มันน่ากลัวน้อยกว่านั่ง
นอนฝั่งนี้คุยกับเท้า daddy เลย
ฮัลโหล daddy อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง แล้วฝั่ง daddy ก็คือเท้าหนูหนูขอโทษด้วยนะคะ daddy
มา
หลับฝันดีค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้าหวังว่าจะนอนได้
ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าครับทุกคนมาทำงานแล้ว เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กให้เขาลงกันครับผม ไม่รู้ว่าเขาแอบลงหรือเปล่านะพี่เนทนะ
เอออรุณสวัสดิ์เปิดไฟให้หน่อย เออเออ
อืมใครมา
เออบอล
อ๋อ finally หนูกลัวมากเมื่อคืนเมื่อหนูจะตกหนูนอนจับขา daddy อย่างนี้เลย หนูกลัวมาก
เออ
ผมเสียบปลั๊กให้แล้วนะพี่
โอเค หนูปิดคลิปเราจะลงได้แล้ว
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับนอนบนเตียงอันตรายหนึ่งคืนบอกเลยเป็นประสบการณ์ที่เอวาจะไม่ทำอีกแน่นอนเพราะกลัวมากๆตอนนอนก็กลัวว่าแบบจะตกลงมาตายหรือเปล่านะคะ
เออ
ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องเอวาช่อง MyMateNate นะคะแล้วก็ทุกช่องในทีมงานนะคะ I love you big much เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะ ทุ่มเทเพื่อแฟนคลับทุกคนจริงๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ช่วงเอวาแชร์ทำปิ๊ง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 ความรักที่ดีสวยงามและมีพลังยิ่งใหญ่มากพอที่จะเป็นเหตุผลในการพยายามอดทนต่อสู้ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ I love you big ma จุ๊บจุ๊บ.